นำมาให้ความรู้กับพี่น้องประชาชน
สวัสดีค่ะ เอาแม่ค่ะจุกค่ายไอ้นี่มากันแล้ว ใช้คนละครึ่งซื้อเพลินเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ติดตามชมทางเพจ ไทยซัมซุงเอ่อไทยซัมซุงไลฟ์ Innovation Group นะครับ พบกันนะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับกับ Innovation Talk Live นะครับ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการประกันชีวิต ความรู้เกี่ยวกับการประกันชีวิตประกัน <coughs> ประกันภัยนะครับ เพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นได้รับทราบได้ข้อมูลได้ทราบถึงได้เข้าถึงนะครับว่าประกันชีวิตนั้นมีความจำเป็นอย่างไรนะครับ ก็ ก็จะเห็นได้ว่านะครับในประเทศไทยของเรานั้น คนที่ถือกรมธรรม์ประกันชีวิตนั้นน้อยมากนะครับ มีประมาณ สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็เป็นหน้าที่ของภาครัฐหรือองค์กรเอกชนบริษัทประกันต่างๆที่ให้ความรู้กับตัวแทนนะครับ เพื่อให้ตัวแทนนั้นนำความรู้นั้นออกไปเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนนั้นได้เข้าใจได้เข้าถึงได้รับทราบข้อมูลนะครับ เรา Innovation Group นะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับของ การที่ได้เผยแพร่นำความรู้เกี่ยวกับการประกันชีวิตนั้นนำมาเพื่อที่จะให้กับทุกคนพี่น้องประชาชนทุกคนได้ เข้าถึงเข้าใจนะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มรายการกันนะครับ พูดคุยกันนั้นเรา วันนี้วันจันทร์ที่ สิบเก้า นะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ เราเริ่มต้นด้วยสิ่งที่เป็นมงคลแห่งชีวิตนะครับ รายการของเรานั้นนำน้อมนำพระราชกรณียกิจของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า นะครับ พระรูปพระองค์ทรงงานนะครับต่างๆเนี่ยเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่อเป็นตัวอย่างนะครับ พระองค์เป็นเหมือนเสมือนกับเทวดา แต่พระองค์นั้นทำงานนะครับทรงงานเนี่ยเหมือนหนักกว่า ประชาชนทั่วไปนะครับ โครงการพระราชดำริของพระองค์ท่านนะครับมีถึง สี่ห้าพัน โครงการนะครับ วันนี้เนี่ยผมหยิบยกของโครงการปลูกหญ้าแฝกนะครับนะของพระเจ้าอยู่หัวนะครับ มาเพื่อที่จะพูดคุย ให้กับทุกท่านทราบนะครับว่าพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าได้ทรงศึกษาเรื่องการใช้หญ้าแฝกในการอนุรักษ์ดินและน้ำ จากเอกสารของธนาคารโลกนะครับ ได้ทูลเกล้าถวายพระองค์ได้พระราชทานพระราชดำริเกี่ยวกับหญ้าแฝก โดยให้ทรงทดลองปลูกหญ้าแฝกเพื่อป้องกันการพังพังทลายของดิน จนปัจจุบันนะครับ มีหน่วยงานกว่า ห้าสิบ หน่วยงานดำเนินงานสนองพระราชดำริ การพัฒนาและรณรงค์การใช้หญ้าแฝกนะครับ ส่งผลให้การดำเนินงานก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นนะครับ นี่นะครับ หลายท่านอาจจะไม่เคยรู้จักหญ้าแฝกนะครับ นี่เห็นไหมครับ โอ้รากเนี่ยลงไปยึดดินนะครับ โอ้ดีมากๆนะครับ นี่เป็นโครงการพระราชดำริที่ตอนนี้ ใช้กันไปทั่วโลกเลยทีเดียวนะครับ โอเคครับ ครับ วันนี้นะครับผมก็จะ เอ่อนำเรื่องของประกันชีวิตว่าทำไมคนถึงทำประกันชีวิตเรามาพูดคุยกันด้วยไอเดียอยู่หลายไอเดียด้วยกันนะครับ ใน ในเวลาที่เรามีอยู่นี้นะครับ เรามาดูกันนะครับ อย่างเช่นที่ผมเรียนนะ บางครั้งผมก็เอาคลิปวิดีโอมาเปิด บางครั้งผมก็มาเล่าเรื่องนิทาน บางครั้งผมก็หยิบยกการ เอ่อ เปรียบเทียบเพื่ออะไรครับ ก็เพื่อที่จะให้ทุกๆคนนั้นถ้าเกิดได้เข้ามาฟังหรือเข้ามาย้อนหลังฟัง ก็อย่างน้อยๆเออ ได้รู้ว่า อ๋อ ประกันชีวิตมันเป็นอย่างนี้นะครับ ถ้าทุกท่านนะ เกิดโอเค เอ่อ ก็ปรึกษากับตัวแทนของเราหรือซื้อประกันนะ เอ่อ ออมแบบไหนก็ได้นะครับ ก็เป็นประโยชน์กับทุกๆท่านต่อครอบครัวต่อคนที่ท่านรักนะครับ โอเค เรามาดูนะครับ ไอเดียนี้นะครับ ว่าทำไมคนถึงทำประกันชีวิตนะครับ เอ่อ เหตุที่คนทำประกันชีวิตเนี่ยนะครับ เพราะว่านะ คนเนี่ยต้องทำงานทุกคนต้องทำงานนะครับ การที่คนเนี่ยทำงานเนี่ยเพราะว่าเขามีเวลาและความสามารถครับ มนุษย์ทุกคนต้องทำงาน เมื่อทำงานเขามีความสามารถเขาถึงทำงานได้ครับ เมื่อเขาทำงานไปนะครับเรื่อยๆนะครับ ก็ก่อให้เกิดรายได้ครับ มีรายได้ไปทำงานแลกกับเงินก็ว่าได้นะครับ เมื่อทำงานมีรายได้ เขาก็เอาไปเป็นรายจ่ายครับ รายจ่ายของครอบครัวค่าบ้านค่ารถค่าปัจจัยสี่นะครับ ต่างๆ เมื่อมีรายได้ก็เอาไปเป็นค่าใช้จ่ายนะครับ ค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างนะครับ ค่าใช้จ่ายจำเป็นปัจจัยสี่อย่างเช่นที่ผมเรียนนะครับ หรือค่าใช้จ่ายที่เราต้องการที่จะสร้างมันเกิดขึ้นนะครับ อย่างเช่นสร้างต้องการอยากจะมีบ้านมีรถ หรือค่าใช้จ่ายที่เราต้องเก็บออมครับ เราเก็บออมไว้เพื่ออะไร เพื่อที่เราเวลาฉุกเฉิน เวลาเกษียณต่างๆ หรือเราเก็บ เอ่อ เรา เอ่อ ค่าใช้จ่ายที่เรื่องของการลงทุนนะครับ นี่เห็นไหมครับ ขบวนการนี้นะ เอ่อ เราทำงานเรามีรายได้ครับและเรานำมาเป็นค่าใช้จ่าย นี่ครับชีวิตมนุษย์ทุกคนทุกครอบครัวนะครับ ทุกชาติทุกภาษานะครับ ในโลกนี้ล้วนแล้วแต่เป็นอย่างนี้นะครับในวงจร ที่เรามาดูครับว่าเมื่อเรามีรายได้แล้วเนี่ยแต่หลายคนเนี่ยไม่เก็บออมเรื่องรายได้นะครับ ใช้หมดบางทีติดลบด้วยซ้ำไป เอาละเราขออนุญาตแนะนำว่าเมื่อมีรายได้เนี่ยนะครับ เจียดรายได้สักไม่ต้องมากนะครับ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ หมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าร้อยหนึ่งเอามาเก็บ ห้า บาทหรือ สิบ บาทนะครับนะ เอามาฝากไว้กับ เอส แอล ไอ หรือไปฝากไว้กับบริษัทประกันไหนก็ได้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ บริษัทประกันในประเทศไทยเรามี ยี่สิบ กว่าบริษัทนะครับ เราเจียดรายได้ส่วนหนึ่ง ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาฝากกับ เอส แอล ไอ ของเรา ซัมซุงประกันชีวิตนะครับ หากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้นนะครับ เช่น เนี่ย เราป่วยอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย ค่ารักษาพยาบาล เอส แอล ไอ ก็จ่ายนะครับ หากเกิดอุบัติเหตุค่ารักษาพยาบาลที่เกิดขึ้นประกันก็จ่ายก็ช่วยจ่ายนะครับถ้าเกิดบังเอิญพิการทุพพลภาพเกิดขึ้นภาระที่เลี้ยงดูประกันก็จ่ายให้อีกนะครับนะทุก พิการทุพพลภาพเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับเพราะว่าคนที่มาเลี้ยงดูเราเนี่ยอาจจะเป็นพ่อแม่ของเราหรือคนลูกของเรามันก็เป็นภาระให้กับคนอื่นนะครับหรือแม้แต่กระทั่งการสูญเสียชีวิตไปเนี่ยนะครับภาระหนี้สินต่างๆเนี่ยอันนี้ประกันก็ดูแลเพราะว่าทุนประกันชีวิตที่ทำไว้ผมยกตัวอย่างว่าถ้าทุนประกันหนึ่งล้านบาทที่ทำไว้เบี้ยประกันเนี่ยน้อยมากนะครับนะและแต่เลือกนะครับซึ่งตัวแทนก็จะเข้าใจว่าแบบประกันแบบไหนเหมาะสมโอเคได้ละเน็ต โอเคครับก็ เอ่อเน็ตมีปัญหานิดนึงนะครับก็เลยสะดุดไปต้องประทานโทษนะครับโอเคครับเอ่อ อันนี้ก็เป็น เอ่อเขาเรียกว่าทุกคนหรือมนุษย์ทุกคนจะต้องเอ่อประสบ ปัญหาเหล่านี้นะครับหรือว่าเอ่อเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นนี่เราไม่รู้ไม่สามารถรู้ล่วงหน้าได้ว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อไหร่ครับนะครับโอเคครับเรามาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับอันนี้เมื่อกี้ผมพูดถึงการความสามารถในการทำงานหารายได้และเป็นรายจ่ายและก็เก็บออมนะครับตัวนี้เป็นตัวเปรียบเทียบนะครับ ตัวเปรียบเทียบมาดู ว่าที่คุณทำไว้เนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือไม่ครับนะครับว่าที่ทำไว้เนี่ยสมเหตุสมผลหรือไม่เรามาดูบ้านของคุณเนี่ยราคาประมาณสามล้านนะครับ แต่ประกันไว้เท่าไหร่ครับก็ประกันบ้านเนี่ยส่วนใหญ่ก็ประกันกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือประกันสามล้านครับ นะครับ รถของคุณล่ะครับราคาประมาณไหนรถของคุณราคาประมาณสองล้านยกตัวอย่างนะครับประกันไว้เท่าไหร่ส่วนใหญ่ประกันรถเนี่ยนะครับเขาประกันไว้ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาประกันไว้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณหนึ่งล้านนะครับจากรถสองล้านก็ประมาณหนึ่งล้านกว่านะครับ โอเคโรงงานนะครับโรงงานโรงงานสมมติราคาสิบล้าน รู้ไหมครับเขาประกันโรงงานเท่าไหร่เวลาเขาทำประกันวินาศภัยประกันไฟเนี่ยเขาก็ประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับประกันสิบล้าน นะครับ เครื่องพิมพ์แบงก์ของคุณล่ะครับ เครื่องพิมพ์แบงก์ของคุณสมมติราคายี่สิบล้านครับ ส่วนใหญ่ประกันไว้เท่าไหร่ครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็ประมาณหนึ่งล้าน เพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะครับที่จะจ่ายให้คุณตัวคุณเองนะครับบางทีเราจ่ายเช็คให้กับคนอื่นเยอะแยะเลยแต่เราไม่เคยจ่ายให้กับตัวเองนะครับเราคือเครื่องพิมพ์แบงค์ที่เราสามารถผลิตแบงค์เนี่ยได้เยอะแยะเลยนะครับเดือนเดือนหนึ่งวันหนึ่งหนึ่งปีหนึ่งหนึ่งหลายหลายคนนั้นมีความสามารถที่ผลิตแบงค์ทำงานผลิตแบงค์เนี่ยได้เดือนหนึ่งเป็นล้านล้านหลายหลายล้านเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ทำยังไงที่เรา ประกันไว้ให้กับตัวเรา เราประกันเรื่องอื่นหมดเลยนะครับ แต่ตัวเราเองไม่ประกันนะครับ ลองคิดดูนะครับนะตัวต่อมาครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยนะครับ ราคาไม่กี่บาทเลยนะครับ ยังต้องมีประกัน แล้วชีวิตคนเราล่ะครับ จะไม่มีประกันได้อย่างไรครับ เราไปซื้อตู้เย็น เราไปซื้อทีวี เราไปซื้อเครื่องซักผ้า เราไปซื้อของทุกอย่างคอมพิวเตอร์ทุกเรื่องเนี่ยล้วนแล้วเราจะถามว่ามีประกันไหม มีประกันกี่เดือน มีประกันกี่ปีนะ ถ้าที่ไหนให้ประกันมากกว่า เราก็ซื้อที่นั่นนะครับ แต่ถ้าไม่มีประกันเราก็ไม่เอานะครับ เห็นไหมครับ คนโดยส่วนใหญ่บอกว่าไม่ชอบประกัน แต่คนชอบครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณไปไปซื้อของและไม่มีประกัน คุณก็ไม่ซื้อนะครับ แต่ถ้าซื้อโทรศัพท์มาเครื่องหนึ่งก็บอกเขารับประกันให้หนึ่งปีกับที่หนึ่งไม่รับประกัน คุณก็ต้องซื้อที่มีประกันครับ เหมือนเราไปโรงพยาบาล เราบอกว่าถ้าเกิดเข้าโรงพยาบาล บริษัทประกันรับเลี้ยงรับจ่ายให้หมดเลย กับบอกว่าต้องจ่ายเอง คุณจะเลือกอันไหนครับ อันนี้ก็เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนนะครับ ว่าสมัยนี้นั้นล้วนแล้วแต่มีประกันทั้งนั้นนะครับ มาดูอีกไอเดียหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นเปรียบเทียบความคุ้มค่าเพื่อการตัดสินใจซื้อหรือไม่ซื้อนะครับ ผมเปรียบเทียบกับเรื่องฮิตที่สุดเลยนะครับ คือเรื่องโทรศัพท์มือถือนะครับ กับการซื้อกรมธรรม์นะครับ ปัจจุบันก็เป็น iPhone นะครับ iPhone สิบสาม ละกำลังจะออกนะครับ เราเปรียบเทียบการซื้อ iPhone กับซื้อกรมธรรม์นะครับ เอ่อซื้อ iPhone เนี่ยครับซื้อเพื่อความสุขใจชั่วคราวนะครับ ก็โอเคดูดูดีรุ่นใหม่เวอร์ชั่นใหม่ ซื้อกรมธรรม์ซื้อความสุขใจเพื่อความสุขใจเพื่ออนาคตนะครับในอนาคต ก็ต่อมาครับ ซื้อ iPhone ซื้อแล้วเงินเก็บลดลงนะครับ เราซื้อกรมธรรม์ซื้อแล้วเงินเก็บเพิ่มขึ้นนะครับ ซื้อ iPhone ซื้อมาแล้วขายต่อได้ราคาตกนะครับ ขายต่อราคาตก ซื้อกรมธรรม์นะครับ ความคุ้มครองมูลค่าไม่ลดลงนะครับ ซื้อ iPhone รุ่นใหม่ออกราคาตกทันทีนะครับ ตอนนี้ iPhone อื่นตกทันทีนะ ซื้อกรมธรรม์มูลค่ายิ่งนานวันยิ่งเพิ่มขึ้นนะครับ ซื้อ iPhone ฉุกเฉินโทรบอกเหตุได้ ซื้อกรมธรรม์ฉุกเฉินมีวงเงินค่ารักษาพยาบาลเรียบร้อย ซื้อ iPhone มาทำหงายก็ต้องเสียเงินเปลี่ยนเครื่องใหม่ ซื้อกรมธรรม์มาทำหงายก็ไปแจ้งความออกเล่มใหม่ได้นะครับ ซื้อ iPhone เครื่องเสียก็ต้องจ่ายค่าซ่อม ซื้อกรมธรรม์กรมธรรม์เสียขอออกกรมธรรม์ใหม่ ซื้อ iPhone ซื้อแล้วเสียภาษีนะครับ ซื้อซื้อกรมธรรม์ซื้อแล้วใช้ลดหย่อนภาษีได้ ซื้อ iPhone มาใช้ไม่เกิน ห้า ปีก็เปลี่ยนเครื่องครับ ซื้อกรมธรรม์คุ้มครองยาวๆไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยก็ได้ครับ ซื้อ iPhone ซื้อมาแล้วก็ต้องระวังนะครับ กลัวตกตกนะ กลัวตกลงแตกนะครับ ซื้อกรมธรรม์มีเอาไว้อุ่นใจ เกิดจากไปก็มีเงินใช้ครับ ซื้อ iPhone เป็นรอยร้าว กลัวหาย กลัวขโมยนะครับ ซื้อกรมธรรม์ครอบครัวแน่นอนนะครับ มีเงินไว้ให้กับครอบครัวแน่นอน iPhone เครื่องหนึ่งนี่ครับ หลายราคานะครับ แต่ผมสมมุติว่าราคาอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ครับ เราซื้อกรมธรรม์ออมเงินกับกรมธรรม์ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ หมื่นห้าพัน บาท เราก็ออมได้แล้วครับต่อปีนะครับ อันนี้เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนนะครับน้องๆนะนะอายุ ยี่สิบสามสิบ ปีนะครับอ่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมาก หากเราออมเงินวันนี้ เราอายุ ห้าสิบ หกสิบ ต่อไปข้างหน้า ยี่สิบสามสิบ ปีข้างหน้า เราจะมีเงินนะครับนะแต่ iPhone เราก็เปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีก เปลี่ยนอีกนะครับ อันนี้ลองดูนะครับ เอาอีกคนหนึ่ง อีกไอเดียหนึ่ง หลายท่านที่ชอบซื้อหวยใต้ดินครับ หลายท่านที่ชอบซื้อหวยใต้ดิน ซื้อหวยใต้ดินซื้อครั้งละประมาณ ห้าร้อย บาท ยกตัวอย่างนะครับ เดือนละสองครั้งก็ หนึ่งพัน นะครับ ในหนึ่งปีคุณสามารถออมเงินได้ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเลยทีเดียวครับ ถ้าคุณซื้อหวย ห้าร้อย บาท แต่คุณหลายคนซื้อมากกว่านี้นะครับนะ บางคนซื้อลอตเตอรี่นะ นู่นนี่นะ ถ้าเนี่ยเราออมเงินเราจะเห็นเลยนะครับว่าปีหนึ่งหนึ่งนี่มันมหาศาลเลยทีเดียว หากเราเก็บออมเงินแบบนี้เราลองเก็บว่าที่ซื้อหวยไปซื้อลอตเตอรี่ไปเนี่ย ปีหนึ่งมหาศาลและถ้าสิบปีเท่าไหร่ล่ะครับนะ เพราะนั้นอีกไอเดียหนึ่งครับ อีกไอเดียหนึ่งวันนี้เขาเรียกว่ามา สำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับ สิทธิพิเศษสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับนะ พระเมืองไทยนี่มีวัดเยอะแยะเลยนะครับนะ มาดูเพียงออมเงินสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับ สำหรับเพียงออมเงินเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด บาทนะครับ นี่ผมยกตัวอย่างอายุ สี่สิบ ปีนะครับ ให้ความคุ้มครองทุกโรครวมถึงโควิด สิบเก้า ด้วยนะครับ ประกันสุขภาพเนี่ยมีค่าเฝ้าไข้วันละพันด้วยนะครับสำหรับพระภิกษุสงฆ์นะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะจัดแพ็กเกจสามารถ ปรึกษากับตัวแทนของเราได้นะครับ ท่านที่รักครับนะวันนี้เราจึงเห็นได้ว่าในเรื่องของการประกันชีวิตนั้นมันมีหลายไอเดียหลายความคิดนะครับ มีสิ่งเปรียบเทียบนะ มี นิทาน มีคลิปวิดีโอ มีเรื่องเล่าเรื่องจริง นิทานสะเทือนใจต่างๆ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นครับ ก็คือเพื่อที่จะให้ประชาชนทุกคนนั้นได้เข้าใจว่า อ๋อ การมีประกันชีวิตนั้นเร็วหน่อย อตอนนี้ เอามาต่อได้แล้วครับ โอเคครับ ความรู้เนี่ยนะครับ ความรู้เนี่ยเราต้องอัปเดตตลอดระยะเวลาครับ นะครับ สมมติว่าเราเข้าไปในเซเว่นเราซื้อนมสิ่งแรกที่เราดูก็คือวันหมดอายุครับ เราดูว่าหมดอายุวันไหนเดือนไหนนะครับนะความรู้ที่เรามีในวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่พัฒนาขึ้น มันก็หมดอายุเหมือนกันนะครับนะเพราะฉะนั้นก็อยากจะนะฝากไปยังลูกค้านะครับทุกๆคนนะครับนะ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้กับ คนทำด้วยนะครับ และก็ถ้า อยากได้เรื่องอะไรอยากต้องการรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็ยินดีนะครับ inbox มาและก็ เขียนคอมเมนต์มาได้นะครับ สำหรับ วันนี้ ทีมงาน Innovation Group ของเรานะครับกำลังขยับขยายนะครับและเติบโตใน Samsung เป็นอย่างมากนะครับ วันนี้เราต้องการตัวแทนที่ปรึกษาวางแผนด้านเกษียณอายุ ต้องการตัวแทนที่ วางแผนเกี่ยวทางด้านการเงินต่างๆเนี่ยจำนวนมากนะครับ และต้องการผู้บริหารทุกระดับเลยนะครับในการที่จะเข้ามานะครับไม่ว่าตำแหน่ง เอ แอล นะครับเอ่อ A วี พี และก็ จี เอ็ม นะครับเราต้องการตำแหน่งเหล่านี้จำนวนมากนะครับเพื่อการเข้ามาขยายงาน เพื่อการเข้ามาเพื่อที่จะสร้างทีมให้กับ Samsung นะครับวันนี้ Samsung นั้นมีความพร้อมมาก Samsung นั้นนะครับกำลังเติบโตถ้าเทียบเป็นคน Samsung อายุประมาณ สามสิบ กว่าปี ในขณะที่บริษัทอื่นๆตอนนี้นะครับที่อยู่มานานๆแล้วนะครับก็อายุสัก หกเจ็ดสิบ ปีนะครับเพราะนั้นวันนี้นะถ้าทุกคนต้องการที่จะเติบโตก็ติดต่อมานะครับให้กับทีมงานของเรา Innovation Group ซึ่งมีอยู่ทุกพื้นที่ในพื้นภาคใต้นะครับวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับ เวลาหมดพอดีและก็เรื่องของเน็ตน่าจะติดขัดนิดหนึ่งต้องทานโทษนิดหนึ่งนะครับนะขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมในรายการ Innovation Talk Live เรามีวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ แปดโมงครึ่งถึง เก้าโมงกับเรื่องราวดีๆกับ Innovation Talk Live วันนี้ขอบพระคุณมากๆนะครับ ขอบคุณมากพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ไอใช้ชีวิตได้อย่างเต็มที่ เลยค่ะไม่ว่าไอซ์อยากทำอะไรนะคะ ไอซ์ก็มั่นใจค่ะ เพราะว่าไอซ์มีบริษัทซัมซุงประกันชีวิตนะคะ คอยดูแลไอซ์อยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ และที่สำคัญค่ะยังชดเชยนะคะ เวลาที่เราได้ทำการรักษาอีกด้วย
จริง ๆ ก็ไม่มีใครอยากป่วย แต่ถ้าป่วยขึ้นมาก็อุ่นใจ เพราะว่ามีซัมซุงประกันชีวิตคอยดูแลอยู่
บริษัทประกันชีวิตระดับโลกค่ะ ที่พร้อมดูแลคนไทยอย่างใกล้ชิด ใครอยากใช้ชีวิตอย่างมั่นใจแบบไอซ์นะคะ ก็อย่าลืมค่ะ ให้บริษัทซัมซุงประกันชีวิตคอยดูแลอยู่ อุ่นใจที่สุดค่ะ
ตอนนี้นะคุณเป็นมะเร็งปอดระยะที่สี่
วันนี้จะเป็น
ซึ่งมะเร็งได้กระจายไปตามช่องเยื่อหุ้มปอดแล้วก็กระจายไปตามส่วนอื่นๆของร่างกาย
อย่างไร พรุ่งนี้ยังมี อีกไหม จะดีจะร้ายยังไง หัวใจอยากอยู่ใกล้เธอ ช่วงเวลาที่เธอไม่มีใคร ช่วงเวลาที่เธอหลงทาง ฉันพร้อมจะอยู่ดูแลเคียงข้าง จับมือเธอผ่านข้ามไป ยังมีฉันอีกคนไม่ต้องเป็นห่วง ไม่ว่าจะดีหรือร้าย ให้เธออุ่นใจ ไม่ว่าอยู่ไหนจะมีฉันร่วมทาง ตลอดไป ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร หรือพรุ่งนี้ยังมีอีกไหม
ตลอดหกสิบปีของ
ไม่ว่าดีหรือร้ายยังไง
Samsung Life Insurance เรามุ่งมั่นดูแลชีวิตด้วยมาตรฐานสากลที่ดีที่สุด เพื่อให้คุณมั่นใจกับประกันชีวิตอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลีไปพร้อมกับคนทั่วโลก
ใกล้ เธอ ดูแล อย่างนี้ ตลอดไป
ซัมซุงประกันชีวิต